อย่างที่เราบอกกันไว้นะครับว่าตอนนี้ทางธกสเองเนี่ยเขามีสินเชื่อเพื่อมาช่วยลูกค้าชั้นดีได้มีเงินใช้ยามฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยกับสินเชื่อ A Cash Gold นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยกับทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสพิษณุโลกครับคุณโอภาสยิ้มแก้วครับซึ่งตอนนี้ท่านผู้ช่วยก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านพิธีกรดำเนินรายงานนะครับคุณพิพัฒน์คุณสิรินาถแล้วก็สวัสดีกับท่านเกษตรกรลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อ่าครับผม
ที่รับชมรายการอยู่ครับผม
ครับท่านครับอยากสอบถามนิดนึงครับณตอนนี้เองเนี่ยคือสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อตัวใหม่ที่เราออกมาเพื่อมาช่วยเหลือลูกค้าใช่ไหมฮะ
ครับผมจะนำเรียนอย่างนี้นะครับมัน
ครับ
ก็เป็นสินเชื่อนี้นะครับเป็นเดิมเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อ A-Cash นะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับมี
ครับ
A-Cash Go นะครับก็
ค่ะ
ครับผม
คือว่าเป็นสินเชื่อที่เราให้ลูกค้าชั้นดีนะครับที่มีประวัติการชำระหนี้สองปีสามปีสี่ปีหรือสี่ปีขึ้นไปกู้ซึ่งอันอันนั้นเป็นวงเงินสินเชื่อเดิมนะครับ A-Cash เนี่ยก็จะเป็นกำหนดวงเงินกู้ที่ ห้าหมื่น บาท
อืม
นะครับเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินในครอบครัว
อืม ค่ะ
แต่ครับแต่สำหรับ A-Cash Go เนี่ยเราก็เหมือนจะเพิ่มให้กับ
ห้าหมื่น
ลูกค้าที่มีชั้นดีที่มีประวัติชำระหนี้สี่ปีติด
ครับ
ครับสี่ปีติดเราก็เหมือนเพิ่มวงเงินให้ลูกค้าเกษตรกรเนี่ยอีกห้าหมื่นบาทก็เป็นหนึ่งแสนบาทครับ
อื
อืมครับ
เพื่อ
ม
จูงใจลูกค้าและเพื่อช่วยเหลือบรรเทาในในภาวะปัจจุบันนะครับลูกค้าที่
ครับ
จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินใน
ใช
อืม
ครอบครัว่
อือฮึ
นะครับห้าหมื่นบาทเนี่ยอาจจะยังไม่พอหรือเราก็เพิ่มให้สำหรับลูกค้าที่ประวัติชำระหนี้เป็น
ค่ะ
สาม เอ บวกหรือชำระหนี้เป็นปกติสี่ปีติดนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
วงเงิน หนึ่งแสนบาทครับ
แล้วอัตราดอกเบี้ยล่ะคะท่าน
อืม
ในวงเงิน ห้าหมื่น
ครับ
บาทกับ หนึ่งแสนบาท
ครับผม
อัตราดอกเบี้ยเท่ากันไหมคะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็จะเป็นร้อยละ หกจุดห้า ต่อปีนะครับคือปีหนึ่งก็ชำระดอกเบี้ยร้อยละ หกจุดห้า ต่อปีซึ่งซึ่งวงเงินกู้อันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นนะครับคือชำระปีต่อปีครับผม
อ
อืมคืรับผม
ม
อ่ะคราวนี้เองอย่างที่ท่านบอกไว้ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเราให้กับลูกค้าชั้นดีอยากให้นิยามคำว่าลูกค้าชั้นดีหน่อยครับเผื่อที่ใครที่เป็นลูกค้าธกสอยู่เนี่ยและเขาสนใจสินเชื่อตัวนี้เอ๊ะเราเนี่ยเป็นลูกค้าชั้นดีหรือไม่ต้องพิจารณาจากอะไรบ้างครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับผมครับผม ครับก็ ครับผมก็ก็ก็คือง่ายๆนะครับลูกลูกค้าวงเงินสินเชื่อ A-Cash Go วงกู้หนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทนะครับลูกค้าชั้นดีเราก็คือมีประวัติการชำระหนี้ สี่ สี่เป็นที่เป็นปกตินะครับสี่ปีติด
ค่ะ
คือง่ายๆอย่างนี้นะครับไม่มีประวัติการ
พักชำระหนี้อืม
ค้างชำระหรือส่งชำระไม่ได้
อืม
ในรอบสี่ปีที่ผ่านมาคือลูกลูกค้าสามารถชำระหนี้ ที่ถึงกำหนดชำระนะครับเอาที่ที่กำหนดชำระคือสามารถชำระได้ทุกปีนะครับมีการชำระหรือ มีหนี้เป็นปกติ
อืม
สี่ปีติดต่อกันครับผม
ครับผม
อืมแต่เงื่อนไขนั่นคือ หนึ่ง ครัวเรือนนะคะ ยื่นกู้ได้แค่หนึ่ง
ครับ
คนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้ากู้เงินกับทางธนาคารเนี่ย เราเราจะใช้ครัวเรือนเป็นหลักนะครับเนาะก็คือ
อื ม
หนึ่งครัวเรือนก็จะมี เกษตรกรหนึ่งท่านอาจจะเป็นพ่อ พ่อหัวหน้าครอบครัวหรือเป็น คนในครอบครัวนะครับที่ดูแลครอบครัวเรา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 จะมีเกษตรกรหนึ่งท่านนะครับก็ก็ก็ตามที่
ค่ะ
เข้าใจครับคือหนึ่งหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสิทธิ์ครับผม
อือฮึ อืม แล้วเงื่อนไขอื่น
อืม
ๆ ที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจก่อนที่จะไปกู้สินเชื่อตัวนี้มีอะไรอีกบ้างไหมคะ?
ครับก็ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าธนาคารอยู่แล้วนะครับ ท่านท่านอาจจะตรวจสอบสิทธิ์ได้ด้วยว่าที่ผ่านมาถ้าท่านมีคุณสมบัติตรงตามที่ที่ผมนำเรียนไปนะครับก็ สามารถติดต่อที่สาขาที่ท่านเป็น ลูกค้าอยู่แล้วตรวจสอบสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์จะเข้า กู้เงินในโครงการ A Cash Go ได้ไหมนะครับ
อืมครับ
หรือเกษตรกรบางท่านเนี่ยนะครับ ที่ท่านมีสิทธิ์ที่เป็นลูกค้าตั้งแต่ชั้น สอง เอ คือประวัติ
ค่ะ
ชำระหนี้ดีสองปีหรือ สาม เอ นะครับยังไม่ถึง สาม เอ บวกอะไรเนี่ย ซึ่งท่านสามารถกู้เงินในโครงการ A Cash ปกติเอาแล้วกัน A Cash ปกติที่
อืม
อืม
วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะว่า เราได้ปรับชั้นเป็น สาม เอ บวกไหมอะไรเงี้ยอันอันนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่สาขาที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่
อืม ครับผม
ส่วนลูกค้าส่วนลูกค้าที่อาจจะมีประวัติการชำระหนี้ไม่ดีนะครับก็จะพูดกันตรงๆว่า
อืม ๆ ครับ
กระท่อนกระแท่นมาปีเว้นปีได้แก้ไขอย่างบางท่านมีสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้
ค่ะ
มีการจัดการหนี้แบบรวมสัญญาหรือฟื้นฟูที่แก้ไข ภาระหนี้ที่เป็น ภาระหนักนะครับที่ผมเคยนำเรียนไปเมื่อเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับคือก็เหมือนว่าท่านก็เหมือนต้องมา เป็นนักเรียนจัดชั้นใหม่ครับคือเริ่มจากชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น A ชั้น สอง เอ ชั้น สาม เอ และ สาม เอ บวกซึ่งซึ่งซึ่งถ้าท่านทำประวัติชำระหนี้หรือ ส่งชำระได้ตามกำหนดเราเราเราตรงนี้เราก็จะพิจารณามีชื่อให้กู้ได้ครับผม
ครับ อ่า ก็คือเอาเป็นว่าณตอนนี้เองเนี่ยเกษตรกรที่รับชมอยู่แล้วเป็นลูกค้าของธกสคือบางทีแน่นอนครับว่าช่วงนี้หลายคนก็เดือดร้อนเนาะแต่เขาก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิด
ครับผม ครับ
A Cash Go เนี่ยเขาไม่สามารถจะเข้าได้เพราะที่ผ่านมาก็มีปัญหาในการส่งเงินให้มาปรึกษาก่อนเพราะว่าทางธกสเนี่ยก็ยังจะมีโครงการต่างๆอื่นๆอีกที่จะเข้ามาช่วยเหลือถ้าเกิด
ครับ
A Cash Go ไม่ได้ก็เป็น A Cash ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ครับผมถ้า A A Cash ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าตั้งแต่ชั้น สอง เอ ขึ้นไป
อืมๆครับ
อืม
เนาะก็ สอง เอ สาม เอ อะไรอย่างเงี้ยแต่วงเงินเราจะจำกัดแค่ห้า
ครับผม น้อยลง
ห้าหมื่นบาท
อา ครับผม
อืม ค่ะแล้ว
แล้วในเรื่องของเมื่อกู้ไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ครับ การส่งต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะไหนอย่างไรครับ
ครับก็อันอันนี้เป็นเงินเงินระยะสั้นนะครับถ้าเกิดเรานิยามก็คือจะเป็นเงินฉุกเฉินเราจะให้กำหนดชำระไม่เกินหนึ่งปีครับคือไม่เกินสิบสองเดือน
อืม
อ
อ๋อครับ
พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรที่รับเงินกู้ไปแล้วเอาเงินไปใช้จ่ายฉุกเฉินอาจจะไปลงทุนผมยกตัวอย่างอย่างทำนาทำอะไรระยะสั้นถ้าท่านสี่ห้าเดือนท่านทำนาแล้วได้ผลผลิตขายได้มีเงินพอชำระท่านก็มาชำระได้
ืม
อืม
ภายในหนึ่งปีแล้วก็ถ้าเกิดจะกู้เงินในโครงการนี้ใหม่ก็ท่านก็สามารถยื่นกู้ต่อได้เลยในวันเดียวกันครับ
ครับ อืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าสำหรับลูกค้าที่จะมากู้อันเนี้ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนในระยะของ
ครับ
อืม
การส่งว่าเป็นการส่งสั้นๆ จะได้พิจารณาตัวเองด้วยเนาะว่ามีประสิทธิภาพที่จะส่งเงินไหมใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเนี่ยถูกต้องครับผมถูกต้องครับผมว่าเราจะใช้จ่ายเงินยังไงแล้วก็ภายในไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยท่านจะหาเงินมาชำระที่มาของรายได้ยังไง
อืม
ค่ะ
ครับผมอย่าง
ครับๆ
แล้ว
นี้ก็ก
อือ็ฮึ
ต้องกลับนำเรียนพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในโครงการเราท่านลองลองพิจารณาตัวท่านเนาะลู่ทางการทำมาหากินเรื่องอะไรครับผม
ครับผม
อืมเราได้รู้ถึงสินเชื่อระยะสั้นกันไปแล้วนะคะ
อืม
ต่อไปสินเชื่อระยะยาวมีบ้างไหมคะในช่วงนี้
ครับก็ผมอยากเสริมอีกสักนิดนะครับเรา
ค่ะ
ได้ครับ
ย้ำมาทุกเดือนก็คือตอนนี้ธนาคารยังมีโครงการนาทีทองเนาะอันนี้ช่วยเหลือลูกค้าที่ที่เป็น เอ็น พี แอล หรือชำระเงินไม่ตรงตามกำหนดนะครับสู้ภัยโควิดนะครับเนาะก็เผื่อจะเป็นช่องทางที่จะช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายของเกษตรกรนะครับเงื่อนเงื่อนเงื่อนไขอย่างนี้นะครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ในแต่ละสัญญาที่ท่านเป็นหนี้ค้างชำระแล้วกันคุยกันตรงๆ
ค่ะ ฮัลโหล
ครับ
เงิน
ค่ะ
พร้อมดอกเบี้ยได้นะครับธนาคารจะคืนดอกเบี้ยให้ครึ่งหนึ่งที่ท่านชำระถ้าชำระหมดทั้งต้นทั้งดอกนะครับนะฮะส่วนชำระดอกเบี้ยได้อย่างเดียวไม่สามารถชำระต้นนะครับคนที่เป็นหนี้ค้างชำระธนาคารก็จะคืนดอกเบี้ยให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ
อืม
นะครับโดยดอืกเบี้ยที่คืนเนี่ยเราก็จะไปตัดต้นเงินให้
ม
ครับ
ส่วนที่คนที่ชำระได้บางส่วนชำระได้แค่ ดอกบางส่วนเดี๋ยวชำระไม่หมดเนี่ยธนาคารก็จะคืนให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยที่ เกษตรกรชำระนะครับแล้วก็เราก็จะนำไปชำระต้นเงินให้ซึ่ง ก็จะช่วยท่านลดภาระไปนะครับอันนี้ในส่วนของ การชำระหนี้นะครับก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรที่รับฟังนะครับหรือมี ปัญหาเรื่องการส่งชำระหนี้นะครับตรงตรงนี้ถ้าส่งเพราะท่านถึงกำหนดส่งชำระแล้วอันนี้โครงการนี้จะไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
ครับผม
อืม
ครับ
ครับส่วนสินเชื่ออีกตัวที่ผมจะฝากแล้วกันเพราะช่วงนี้
ค่ะเชิญค่ะ
ในสถานการณ์โควิดนะครับเนาะ มันมันมันจะมีสินเชื่ออีกตัวหนึ่งสำหรับลูกหลานหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ คือโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพนะครับ คือตรงนี้เราจะมีวงเงิน หนึ่งแสนบาทสำหรับลูกค้าผู้กู้นะครับ
ครับ
ก็ใช้เพื่อใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินหรือ จะมา ประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆที่ ลงทุนไม่เยอะนะครับแต่สามารถว่าเป็นเงินที่เราหมุนเวียนในระยะสั้นนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง
อืม
อาจจะ มาปลูกผักในพื้นที่ไม่เยอะนะครับหรือมาลงทุนทำไร่ทำนาในในช่วงสั้นๆอันนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นลูกค้าเกษตรกรที่ ผู้ใดสนใจนะครับหรือลูกหลานลูกค้านะครับที่ ตกงานมาจาก พิษภัยจากโควิดอะไรเนี่ยแล้วอยากจะมาทำอาชีพในชุมชนเองหรือในบ้านเนี่ย อันนี้สามารถลองเข้ามาติดต่อที่ธกสใกล้บ้านท่านทุกท่านได้เลยครับผม
อืม ครับผม อันนี้ก็เป็นสินเชื่อดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ค่ะ
ทิ้งท้ายแล้วครับ อยากให้ฝากอะไรถึงลูกค้าพี่น้องเกษตรกร และก็คุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับด้วยสภาวะปัจจุบันนะครับทั้งต้นทุนการผลิตเนาะ
อืม
ทั้งเรื่องสินค้าเกษตรกรเองหรือ ภัยธรรมชาติที่เราจะเกิดขึ้นที่จะเจอในเดือนสองเดือนหน้าก็ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับเกษตรกรลูกค้าธนาคารถ้าเกิด ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินการชำระหนี้เนี่ยอยากให้ท่านเข้ามาติดต่อกับพนักงานโดยตรงนะครับเนาะถ้ามีภาระหนักเบายังไงจะช่วยในการขยายหนี้ และอีกประเด็นสำคัญคือ การช่วยการ เงินไปลงทุนนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างนี้ที่เราพูดคุยกันก็คือ
ค่ะ
เงินกู้สำหรับลูกค้าที่เป็น A Cash Gold นะครับจะท่านจะลงทุนยังไงตรงตรงตรงนี้อยากให้ให้ท่านอย่าเพิ่งพะวงใจแล้วก็อยากให้เข้ามาปรึกษากับพนักงานธนาคารหรือธนาคารทุกสาขาที่ท่านสังกัดอยู่ครับผม
อืม อ่า ครับผม
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านมาก ๆ นะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการได้มาประชาสัมพันธ์โครงการดี ๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับนั่นก็เป็นมาตรการโครงการสินเชื่อต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเพื่อมาช่วยเหลือลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าชั้นดีนะครับ
อา ค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลนะ ใครที่รับชมอยู่แล้วก็มีความกังวลเฮ้ยตอนนี้ฉันก็เดือดร้อน
ค่ะ
ที่ผ่านมาอาจจะมีการส่งไม่ตรงเวลาบ้างเพราะว่ามีความเดือดร้อนอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ไปพูดคุยกันได้ก่อนนะครับกับธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่อยู่ในชั้นดี ในชั้นธรรมดาก็ยังมี A class ธรรมดาให้กู้อยู่หรือนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโครงการอื่นๆที่เป็นระยะยาวให้ท่านได้กู้หลายโครงการ
ใช่ค่ะห้าหมื่นบาท อืม
เพราะเขาก็อยากจะช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็ไปติดต่อสอบถามกันได้นะคะ
ครับผม
ที่ธนาคาร ธกส. ใกล้บ้านท่านค่ะ